เมนูต่อไปที่จะทำนะครับก็เป็นมายองเนสขนาดไซส์ G หรือ ขนาดไซส์ทองคำนะครับ ก็จะมีเลือกที่ตีไข่ มี น้ำส้มสายชู มี ไข่ทองคำ มีน้ำมัน ก็มาดูกันเลยครับ ก็เรียบร้อยได้ไซส์ทองคำแล้ว